อีเหี้ยวันนี้นะกูอ่านข่าวแล้วกูของขึ้นจริงๆเลยนะ อีหน้าขนเจ็ดตัวมึงเป็นครูภาษาเหี้ยอะไรฮะ พอเงี่ยนครัวอยากจะลงรูเนี่ยเสือกไปหาเด็กมาเป็นที่ระบายทางเพศ สัตว์นรกจริงๆอีช้างลากขยม ถ้ามึงเงี่ยนะมึงไม่เย็ดเมียมึงละฮะรูเนี่ยฮะหรือเมียมึงไม่ฟิต จันไรมากๆไอ้มึงทำให้ครูคนอื่นเขาเสียชื่อเงี่ยนนักมึงไปหาซื้อปลาหมึกหลอดมาเย็ดสิฮะ ควยจริงๆเลย ทำตัวให้เป็นที่อับอายชาวบ้านขายขี้หน้าเขาต่อหน้าต่อหลบต่อช้างเย็ดถ้าเป็นคนดีทำเป็นผู้สอนผู้ให้ อย่างพวกมึงเนี่ยไม่ควรที่จะอยู่และอีดอกทองตอแหลหน้าหน้าหีตัวไหนที่มาบอกว่าเนี่ยพวกเพื่อนมึงเป็นคนดีเนี่ยนะมึงลองให้มึงลองให้อีเหี้ยพวกนี้เนี่ยนะไปเย็ดรูลูกมึงสิกูอยากจะรู้ว่ามึงจะหน้ามาแซงตอแหลช้างเย็ดอย่างนี้ไหม อยากเย็ดเนี่ยรูรูเสาไฟฟ้ามึงไม่เห็นแล้วเนี่ยมีตั้งหลายรูเย็ดขยมเลยสิฮะท่อประปาเนี่ย ดอกทอง หน้าอับอายที่สุด ขึ้นชื่อว่าเป็นครูไม่ใช่มึงจะดีทุกตัวเสมอไปนะอีดอกขอคนอย่างกูนี่ด่าหน่อยเหอะน้อยอีดอกอีช้างเย็ดที่บอกว่าเพื่อนมึงเป็นคนดีนะฮะหยุดเห่าแหกหีเห่าหอนมึงลองให้ลูกมึงเอาหีไปให้มันกระทุ้งสิน้อยดอกทองทั้งชีวิตเคยโดนเย็ดไหมพูดหีแตกอะไรไม่เคยคิดเลยนะมึงอีดอกทองนี่ มึงจะแหกหีพูดอะไรเนี่ย มึงคิดให้เยอะๆนะว่าใครคนชั่วคนดีเนี่ยใช้สมองหน่อยไม่ใช่ดีแต่ปล่อยหมาออกมาจากหีมึงปล่อยหมาออกมาเห่าเองเองเองที่หีมึงเนี่ยฮะคิดดีๆหน่อยนะอีดอกเป็นถึงคนที่มีวุฒิการศึกษาเนี่ยพูดจาสวนกระแสโดนเขากระทืบเอาบาทาตบปากมึงปากเน่าปากหนอน